ทุกชีวิตต่างแสวงหาความสุข แต่ความสุขที่หลายคนเข้าใจนั้น มักผูกติดอยู่กับเงินทอง ยิ่งแก่ตัวลงไป ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยกลับยิ่งคิดว่า ความสุขคือการมีเงินเก็บมากๆ เพื่อจะได้มั่นใจว่าตนเองจะไม่ลำบากในบั้นปลาย ทว่าเมื่อวันเวลาผ่านไป หลายคนได้พิสูจน์ด้วยตัวเองว่า แม้จะมีเงินมากมายกองอยู่ในธนาคาร แต่หากใจไม่สงบ สุขภาพไม่ดี ลูกหลานไม่ใส่ใจ หรือบ้านว่างเปล่าไร้เสียงหัวเราะ ความสุขนั้นก็เป็นเพียงเงาลวงตาเท่านั้น สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย วันนี้เราจะมาพูดถึงความสุขแท้จริงในวัยชรา ไม่ใช่เงิน แต่ผู้สูงอายุมักมองข้าม เรื่องราวที่เมื่อได้ฟังแล้ว อาจทำให้ท่านได้หันกลับมามองชีวิตใหม่อีกครั้ง ว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราตามหานั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ใกล้ๆภายในใจของเราเองนี่แหละ ท่านทั้งหลาย เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชรา เรื่องเงินทองมักจะกลายเป็นสิ่งที่เรากังวลอยู่เสมอ หลายคนคิดว่าถ้ามีเงินมากพอ ชีวิตก็จะมั่นคง ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องลำบาก แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไปแล้ว จะพบว่าเงินนั้นมีคุณค่าเพียงเป็นเครื่องมือ ให้เราซื้ออาหาร ซื้อยารักษาโรค หรือใช้จ่ายในสิ่งจำเป็น แต่เงินไม่เคยเป็นตัวการันตีความสุขได้เลย เงินมากมายแค่ไหนก็ไม่ช่วยให้ใจสงบ หากภายในยังเต็มไปด้วยความกลัว ความห่วง และความกังวล ผู้สูงอายุจำนวนมาก เก็บหอมรอมริบทั้งชีวิต ทำงานหนักตั้งแต่วัยหนุ่มสาว หวังว่าเมื่อถึงวัยเกษียณ จะได้ใช้เงินที่สะสมไว้อย่างมีความสุข แต่พอถึงเวลาจริง กลับไม่เป็นเช่นนั้น กลับเต็มไปด้วยความคิดว่า เงินจะพอใช้หรือเปล่า จะอยู่ได้อีกกี่ปี เงินเก็บจะหมดก่อนหรือเปล่า ความกังวลนี้เองที่ทำให้แม้มีเงินมากมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ยากจน เพราะใจไม่เคยได้พัก ไม่เคยสงบ มีตัวอย่างมากมายที่สะท้อนเรื่องนี้ บางคนเป็นข้าราชการเกษียณ มีเงินบำนาญทุกเดือน มีเงินเก็บอยู่หลายล้าน แต่ก็ยังนอนไม่หลับ เพราะคอยคิดแต่เรื่องดอกเบี้ย คอยกังวลว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนจะเกินงบหรือไม่ หรือบางคนถึงกับทะเลาะกับลูกหลาน เพราะกลัวว่าลูกจะมาเบียดเบียนเอาเงินไปใช้ ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพราะเงินไม่พอ แต่เพราะใจไม่มั่นคง ในทางกลับกัน เราก็จะเห็นผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เงินเก็บอาจไม่ได้มากนัก มีเพียงพอใช้ในแต่ละเดือน ไม่ได้หรูหรา แต่กลับยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุข พวกเขามีความสุข เพราะใจรู้จักพอ รู้จักวาง และไม่เอาความกังวลมาเป็นเจ้านายของชีวิต พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องความพอไว้อย่างชัดเจนว่า ความพอไม่ใช่เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการรู้จักพอใจในสิ่งที่มี ผู้ที่รู้จักพอ แม้มีข้าวเพียงมื้อเดียว ก็อยู่ได้อย่างสงบสุข แต่ผู้ที่ไม่รู้จักพอ แม้มีทรัพย์สินกองโต ก็ยังอยากได้มากขึ้นไปอีก ไม่มีวันจบสิ้น ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูสิว่าทำไมบางครอบครัวที่มีเงินมาก กลับเต็มไปด้วยความทุกข์ มีแต่การทะเลาะแย่งชิง แต่บางครอบครัวที่มีเพียงพอกลับอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น นั่นเพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่ใจที่สงบ เมื่อใจไม่สงบ เงินมากเท่าไหร่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย คนแก่บางคนมีเงินเก็บมาก แต่กลับใช้ชีวิตเหมือนคนจน ไม่กล้าซื้ออาหารดีๆ มากิน ไม่กล้าใช้เงินเพื่อสุขภาพ เพราะกลัวเงินหมด แต่ในที่สุดก็ป่วย เพราะไม่ได้ดูแลตัวเอง กลายเป็นว่ามีเงินเก็บไว้มากมาย แต่ไม่ได้ใช้เพื่อให้ตัวเองมีความสุข หรือมีสุขภาพดี เงินก็เลยกลายเป็นเพียงตัวเลขในสมุดบัญชี ที่ไม่เคยสร้างความสุขจริงให้กับชีวิตเลย บางครั้งเรายึดติดกับเงินมากเกินไป จนลืมไปว่าความสุขง่ายๆอยู่รอบตัวเรา การได้กินข้าวกับลูกหลานพร้อมหน้า การได้ออกไปเดินเล่นยามเย็น การได้หัวเราะกับเพื่อนเก่า สิ่งเหล่านี้ประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้ แต่กลับเป็นความสุขที่แท้จริง ซึ่งหลายคนมองข้ามไป เพราะมัวแต่กังวลเรื่องเงิน ท่านทั้งหลาย ถ้าเรามัวแต่กังวลว่าเงินไม่พอ เงินจะหมดเมื่อไหร่ เราก็จะไม่ต่างอะไรกับคนที่กำลังนั่งอยู่บนกองทอง แต่กลับทุกข์เพราะกลัวว่าทองจะหาย ความสุขที่แท้จริง จึงไม่ใช่การมีมาก แต่คือการรู้จักใช้ และรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่แล้ว มีเรื่องเล่าของผู้เฒ่าคนหนึ่ง เขาทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิต พอแก่ตัวลงก็มีเงินอยู่ในธนาคารหลายล้าน แต่ทุกวันเขากลับนั่งนับสมุดบัญชี นั่งคิดว่าดอกเบี้ยจะได้เท่าไหร่ และกังวลว่าลูกหลานจะมาขอเงินไหม จนไม่เคยใช้เงินไปเที่ยว ไม่เคยใช้เงินเพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง จนวันหนึ่ง เขาล้มป่วยหนัก แม้จะมีเงินมาก แต่กลับไม่ได้ใช้เงินเพื่อซื้อสุขภาพหรือความสุขให้ตนเองเลย สุดท้ายก็ต้องเสียใจในบั้นปลายว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เอาแต่เก็บเงิน แต่ไม่เคยใช้เงินเพื่อให้ใจมีความสุขเลย เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต เครื่องมือจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราใช้มันอย่างถูกต้อง ใช้เพื่อให้สุขภาพดี ใช้เพื่อสร้างรอยยิ้ม ใช้เพื่อทำให้ใจสงบ แต่ถ้าเราเก็บไว้อย่างเดียวโดยไม่ใช้ เงินก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนหินที่วางทับใจเราเอาไว้ ดังนั้นท่านทั้งหลายจงถามตัวเองทุกวันว่า เรามีเงินไว้เพื่ออะไร ถ้ามีไว้เพื่อกังวล เงินนั้นก็ไม่มีค่า แต่ถ้ามีไว้เพื่อดูแลชีวิต ดูแลสุขภาพ และสร้างความอบอุ่นให้ครอบครัว เงินนั้นก็จะกลายเป็นพรให้ชีวิตเราเบาสบาย ท่านทั้งหลาย ความสุขแท้จริงในวัยชรา ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินมากที่สุด แต่อยู่ที่การรู้จักใช้เงินอย่างพอดี และมีใจที่สงบ ไม่วุ่นวาย เงินมากเพียงใดก็ไม่อาจซื้อความสงบได้ แต่ใจที่สงบจะทำให้เงินทุกบาทมีคุณค่า และนี่คือข้อคิดแรกที่ข้าพเจ้าอยากฝากไว้ให้ทุกท่านได้ไตร่ตรอง เราจะได้เห็นว่า แม้จะมีเงินมากมาย หากใจยังเต็มไปด้วยความกังวล ก็ไม่มีวันพบความสุขได้เลย ท่านทั้งหลาย เมื่อเราแก่ตัวลง หลายคนอาจเชื่อว่า หากมีเงินมากพอ ก็จะไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องใคร แต่แท้จริงแล้ว ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย ต้องเผชิญความทุกข์ลึกๆ ที่เงินไม่อาจแก้ไขได้เลย นั่นคือ ความเหงา และความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน แม้จะมีเงินพอใช้ แต่ถ้าลูกหลานไม่กลับมาเยี่ยม ไม่มีคนพูดคุย ไม่มีเสียงหัวเราะในบ้าน เงินกองโตเพียงใด ก็ไม่อาจทดแทนความอบอุ่นของหัวใจได้ มีแม่เฒ่าคนหนึ่ง อาศัยอยู่บ้านใหญ่โต เงินทองก็ไม่ได้ขัดสน แต่ทุกเย็นหลังอาหาร เธอมักนั่งมองเก้าอี้ว่างๆ ที่เคยมีลูกๆนั่งหลอมวง เธอมองไปทางโทรศัพท์ที่ไม่มีเสียงเรียกเข้า มีแต่ความเงียบ ความเงียบที่บีบหัวใจยิ่งกว่าโรคภัยใด ๆ ในบั้นปลาย เธอพูดกับเพื่อนบ้านว่า บ้านฉันกว้างเกินไป เงินฉันก็มี แต่ใจมันว่างเปล่า นี่คือความจริงที่ผู้สูงอายุหลายคนประสบ แม้จะมีทรัพย์ แต่กลับขาดสิ่งสำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์ ท่านทั้งหลาย เรามักเผลอมองข้ามความสำคัญของคำพูด คำทักทายเล็กๆ การนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา การหัวเราะในวงสนทนา บางทีสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ต่างหากที่เป็นทรัพย์แท้ที่จะทำให้เรามีความสุขยิ่งกว่าเงินทอง แต่พอเราแก่ตัวลง บางคนกลับทำพลาด คือปล่อยให้ความโกรธ ความขัดแย้งมาทำลายความสัมพันธ์ที่เคยดี แม่ลูกบางคู่ทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อย แต่กลับไม่พูดกันนานหลายปี พี่น้องบางบ้านโกรธกันเพราะมรดกจนไม่มองหน้ากันอีกต่อไป สุดท้ายเมื่อเข้าสู่วัยชรา ต่างคนต่างอยู่ แม้มีเงิน แต่หัวใจกลับถูกบีบรัดด้วยความโดดเดี่ยว เงินนั้นซื้อมิตรแท้ไม่ได้ ซื้อลูกหลานที่รักจริงไม่ได้ และยิ่งไม่สามารถซื้อความกตัญญูได้เลย สิ่งเหล่านี้เกิดจากความสัมพันธ์ที่เราได้สร้างไว้ ถ้าเราพูดกับลูกด้วยความเมตตา เขาจะจำ ถ้าเรากอดหลานด้วยความอบอุ่น เขาจะผูกพัน แต่ถ้าเรามีแต่คำบ่นคำด่า มีแต่คำตำหนิ แม้เราจะยกสมบัติให้ทั้งหมด เขาก็อาจไม่อยู่ใกล้ใจเราได้ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธองค์ว่า ครั้งหนึ่ง มีชายผู้มั่งคั่ง แต่แก่ตัวไปแล้วกลับทุกข์ใจ เพราะลูกหลานไม่เคารพ ไม่มาเยี่ยม พระพุทธเจ้าตรัสว่ามิใช่เพราะเขาไม่กตัญญู แต่เพราะท่านมิได้หว่านเมล็ดกตัญญูไว้ในใจเขาแต่ต้น คำสอนนี้สะกิดใจมาก เพราะบอกเราว่าความสัมพันธ์นั้นไม่เกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการสั่งสม การพูด การทำ และการวางใจที่ถูกต้องมาตลอดชีวิต ท่านทั้งหลาย ผู้สูงอายุหลายคนคิดว่า เงินคือสิ่งที่จะดึงลูกหลานให้อยู่ใกล้ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เงินอาจทำให้ลูกหลานมาในบางครั้ง แต่สิ่งที่จะทำให้เขาอยากมาโดยไม่ต้องเรียก คือความรัก ความเข้าใจ และความอบอุ่น มีชายชราคนหนึ่ง เขาไม่ได้มีเงินมากนัก บ้านก็เล็กๆ ธรรมดา แต่ทุกเทศกาลลูกหลานเต็มบ้าน เพราะเขาเป็นคนที่พูดดี ใจเย็น เอื้อเฟื้อ เขาเล่าเรื่องเก่าๆ ให้ลูกหลานฟังอย่างสนุกสนาน ทุกคนหัวเราะ มีความสุข จนลูกหลานอยากมาเยี่ยมบ่อยๆ นี่คือความต่างที่ชัดเจนว่า ความสัมพันธ์สร้างได้ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยเงิน ดังนั้นท่านทั้งหลาย อย่าปล่อยให้คำพูดที่รุนแรงทำลายสะพานความรัก อย่าปล่อยให้ความโกรธทำให้ลูกไม่กล้าเข้าใกล้ อย่าปล่อยให้ความคาดหวังที่สูงเกินไปทำให้หลานรู้สึกอึดอัด ความสัมพันธ์ต้องการการดูแล เหมือนต้นไม้ที่ต้องรดน้ำสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้น วันหนึ่งเมื่อต้องการร่มเงา กลับจะไม่เหลือต้นไม้ให้พัดพิง และจงจำไว้ว่า ความสุขในวัยชราไม่ได้อยู่ที่บ้านใหญ่ หรือเงินเต็มธนาคาร แต่อยู่ที่เสียงหัวเราะรอบโต๊ะอาหาร อยู่ที่รอยยิ้มของลูกหลาน อยู่ที่คำว่า พ่อจ๋า แม่จ๋า ที่ยังดังอยู่ในหูเรา ท่านทั้งหลาย เงินทองนั้นสำคัญ แต่ความสัมพันธ์คือสิ่งที่ทำให้เงินมีความหมาย หากเรามีเงิน แต่ไม่มีใครให้แบ่งปัน เงินก็เป็นเพียงตัวเลขที่ไร้ค่า แต่ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี แม้เงินจะไม่มาก ทุกบาททุกสตางค์ก็จะเต็มไปด้วยคุณค่า เพราะมันถูกใช้ท่ามกลางความรักและความอบอุ่น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผู้สูงอายุมักมองข้ามก็คือความสัมพันธ์ อย่าปล่อยให้บ้านของท่านกลายเป็นบ้านที่เงียบงัน แม้จะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ไร้เสียงหัวเราะและไร้ความอบอุ่น เพราะนั่นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลย ท่านทั้งหลาย ในบั้นปลายชีวิต หากถามว่าอะไรคือสมบัติที่แท้จริง หลายคนอาจตอบว่าเป็นเงินทอง ที่ดิน บ้าน หรือสมุดบัญชีที่มีตัวเลขมากมาย แต่แท้จริงแล้ว สมบัติอันล้ำค่าที่ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวัน ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น หากแต่คือสุขภาพและใจที่สงบ เรามักเห็นผู้สูงอายุจำนวนมากที่เก็บเงินมาทั้งชีวิต แต่เมื่อถึงวัยชรา กลับต้องหมดเงินเก็บไปกับค่ารักษาพยาบาล บางคนใช้เงินเป็นล้านๆเพื่อรักษาโรคร้าย แต่ก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่แข็งแรงกลับคืนมาได้ มีตัวอย่างมากมายที่คนมีเงินมหาศาล แต่ต้องนอนติดเตียง ไม่มีแรงจะเดิน ไม่มีแรงจะพูด ได้แต่ใช้เงินซื้อยามาประคองชีวิตไปวันๆ แต่ไม่เคยได้สัมผัสความสุขของการเดินออกไปสูดอากาศ หรือการหัวเราะกับเพื่อนฝูงอย่างเต็มปอด ในทางกลับกัน เราก็เห็นคนแก่บางคนที่อาจไม่ได้ร่ำรวยอะไรนัก แต่ใส่ใจสุขภาพ ดูแลตัวเองมาตลอดชีวิต ตื่นเช้ามาเดินออกกำลังกาย กินอาหารง่ายๆ ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตอย่างสงบ ผลก็คือ ในวัยชรา เขายังยิ้มแย้มสดใส ยังเดินเหินไปวัด ไปเจอเพื่อนบ้าน ไปพูดคุยได้ ความสุขของเขาไม่ได้เกิดจากเงินที่มีมาก แต่เกิดจากร่างกายที่ยังพอเคลื่อนไหวได้ และใจที่ไม่วุ่นวาย ท่านทั้งหลาย เงินทองไม่อาจซื้อร่างกายที่แข็งแรงได้ หากเราปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลตนเองตั้งแต่เนิ่นๆ ต่อให้มีสมบัติเท่าใด สุดท้ายก็ต้องใช้เงินเหล่านั้นไปแลกกับการนอนโรงพยาบาล แลกกับเครื่องมือแพทย์ และการรักษาที่ไม่อาจทำให้กลับมาเหมือนเดิมได้ จึงเป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อโรคยาปรมาลาภา แปลว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด เพราะตราบใดที่เรายังมีร่างกายแข็งแรงพอที่จะลุก เดิน พูด และทำกิจวัตรเองได้ นั่นคือทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าทองคำใดๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย ก็คือ ใจที่สงบ ผู้สูงอายุจำนวนมาก แม้จะมีร่างกายที่ยังพอทำงานได้ แต่กลับทุกข์เพราะใจฟุ้งซ่าน คิดเรื่องอดีตที่ผิดพลาด คิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง กลัวว่าลูกหลานจะทอดทิ้ง กลัวว่าเงินจะไม่พอ ความฟุ้งซ่านนี้เองที่ทำให้ใจไม่เคยได้พัก แม้จะมีเงิน มีสุขภาพกาย แต่ใจก็ยังไม่สุข ใจที่สงบจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้จักปล่อยวาง รู้จักพอ รู้จักยอมรับความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้า แม้แต่ร่างกายของเราเอง ลองนึกถึงชายชราคนหนึ่ง เขามีเงินมาก แต่เคยป่วยด้วยโรคร้าย หมอรักษาจนหาย เขากลับยังไม่วางความกังวล คอยคิดว่าตัวเองจะป่วยอีกเมื่อไหร่ จะตายวันไหน ใจจึงเต็มไปด้วยความกลัว แม้จะหายป่วย แต่กลับไม่เคยมีความสุขจริงๆ เพราะใจไม่สงบ ในขณะเดียวกัน มีหญิงชราคนหนึ่งที่ป่วยเหมือนกัน แต่เธอยอมรับความจริงว่า ชีวิตก็เท่านี้ จะมากจะน้อยก็ต้องตายเหมือนกัน เธอจึงไม่ทุกข์กับความเจ็บป่วยนัก กลับใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำบุญ พูดคุยกับลูกหลาน ยิ้มให้เพื่อนบ้าน ใจของเธอสงบ แม้ร่างกายไม่แข็งแรง แต่ใจกลับมีความสุขยิ่งกว่าคนที่แข็งแรงเสียอีก ท่านทั้งหลาย เมื่อมองเช่นนี้แล้ว จะเห็นว่าสุขภาพกายและใจสงบ คือทรัพย์แท้จริงที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม หลายคนมัวแต่ห่วงสะสมเงิน แต่ไม่เคยสะสมสุขภาพ ไม่เคยสะสมความสงบทางใจ พอถึงเวลาก็ต้องเจ็บป่วย ต้องเสียเงินเก็บไปทั้งหมด แต่กลับไม่ได้ใช้เงินเหล่านั้นเพื่อสร้างความสุขเลย เราจึงควรหันกลับมาดูแลตัวเอง ใช้เงินบางส่วนเพื่อดูแลสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญคือ หมั่นทำใจให้สงบ ฝึกสติภาวนา เพราะใจสงบจะทำให้เราไม่หวั่นไหว แม้ร่างกายจะอ่อนแอไปตามกาลเวลา ใจก็ยังคงมั่นคง พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หากเราฝึกใจให้สงบ ไม่ปล่อยให้ความกลัว ความกังวลครอบงำ เราก็จะพบความสุขที่แท้จริง แม้จะไม่มีเงินมาก แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรงเต็มร้อย แต่ใจก็ยังยิ้มได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อมองเช่นนี้แล้ว จะเห็นว่าสุขภาพกายและใจสงบ คือทรัพย์แท้จริงที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม หลายคนมัวแต่ห่วงสะสมเงิน แต่ไม่เคยสะสมความสงบทางใจ พอถึงเวลาก็ต้องเจ็บป่วย ต้องเสียเงินเก็บไปทั้งหมด แต่กลับไม่ได้ใช้เงินเหล่านั้นเพื่อสร้างความสุขเลย เราจึงควรหันกลับมาดูแลตัวเอง ใช้เงินบางส่วนเพื่อดูแลสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญคือ หมั่นทำใจให้สงบ ฝึกสติภาวนา เพราะใจสงบจะทำให้เราไม่หวั่นไหว แม้ร่างกายจะอ่อนแอไปตามกาลเวลา ใจก็ยังคงมั่นคง พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หากเราฝึกใจให้สงบ ไม่ปล่อยให้ความกลัว ความกังวลครอบงำ เราก็จะพบความสุขที่แท้จริง แม้จะไม่มีเงินมาก แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรงเต็มร้อย แต่ใจก็ยังยิ้มได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เงินทองไม่อาจซื้อร่างกายที่แข็งแรงได้ หากเราปล่อยให้เงินหมดไปกับค่ารักษา โดยที่ไม่เคยใช้มันเพื่อดูแลสุขภาพตั้งแต่แรก อย่าปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านจนหมดบั้นปลายไปกับความกังวล จงเริ่มวันนี้ ดูแลกายให้แข็งแรง ดูแลใจให้สงบ เพราะนี่แหละคือทรัพย์แท้จริง ที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายเต็มไปด้วยความสุขที่เงินทองใดๆ ก็มอบให้ไม่ได้ ท่านทั้งหลาย ในบั้นปลายชีวิต สิ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุทุกข์ใจมากที่สุดมิใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะไม่รู้จักพอ และไม่ยอมวาง เรามักเห็นผู้เฒ่าหลายคนที่มีทรัพย์สินอยู่มาก แต่กลับไม่เคยรู้สึกว่านั่นเพียงพอ บางคนยังอยากเก็บเพิ่ม บางคนยังหวงแหนจนไม่กล้าใช้ ไม่กล้าแบ่ง ไม่กล้าวาง แม้จะมีบ้าน มีที่นา มีเงินในธนาคาร แต่ใจกลับไม่เคยได้พัก เพราะกลัวว่าจะไม่พอ กลัวว่าจะเสีย กลัวว่าจะไม่มีใครดูแล ความไม่รู้จักพอนี้เองที่ทำให้เกิดความทุกข์ เช่น พ่อคนหนึ่งอุตส่าห์ทำงานมาทั้งชีวิต มีที่ดินหลายแปลง แต่ไม่เคยคิดจะแบ่งให้ลูกๆ เพราะกลัวลูกจะไม่ดูแลตนเอง สุดท้ายเมื่อแก่เฒ่า ร่างกายอ่อนแอ ก็เกิดความขัดแย้งในครอบครัว ลูกหลานทะเลาะกันเรื่องมรดก เสียงที่ควรเป็นเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นเสียงโต้เถียง บ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นสนามรบของความคาดหวังและความยึดติด ท่านทั้งหลาย พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ความอยากไม่มีที่สิ้นสุด แม้ทองคำเท่าภูเขาก็ไม่พอให้คนโลภคนเดียว คำนี้ชี้ให้เห็นชัดว่า หากเราไม่รู้จักคำว่าพอ ต่อให้มีมากเพียงใด ใจก็ยังวุ่นวายไม่สิ้นสุด ในทางกลับกัน หากเรารู้จักพอ แม้มีเพียงบ้านหลังเล็ก เงินเพียงพอใช้ ก็สามารถอยู่ได้อย่างสงบเย็น เพราะใจที่รู้จักพอ จะทำให้ทุกสิ่งที่มีอยู่ดูมีค่าเกินกว่าที่คิด เรื่องการปล่อยวางก็เช่นเดียวกัน ผู้สูงอายุจำนวนมาก ทุกข์เพราะไม่ยอมวางเรื่องเก่าๆ ไม่ยอมวางความผิดพลาดในอดีต บางคนยังโกรธลูกที่เคยพูดไม่ดี บางคนยังน้อยใจพี่น้องที่ไม่มาเยี่ยม ทั้งที่เวลาผ่านมาหลายสิบปี แต่ใจยังคงเก็บความคับแค้นไว้อย่างแน่นหนา การไม่ยอมวางนี้เองทำให้ใจหนัก ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มีเรื่องเล่าของหญิงชราคนหนึ่ง เธอมีลูกสาวเพียงคนเดียว แต่ทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สิน ลูกสาวจึงไม่กลับมาหาอีกเลย แม่เฒ่าคนนั้นเก็บความโกรธไว้ในใจทุกวัน แม้จะมีเงิน มีบ้าน แต่ก็ไม่เคยยิ้มได้อย่างแท้จริง เพราะใจเต็มไปด้วยความขมขื่น พอถึงวันสุดท้าย เธอตายไปพร้อมกับความโกรธที่ยังไม่ได้วางลง ในทางตรงกันข้าม มีอีกคนหนึ่งที่ประสบเหตุการณ์คล้ายกัน แต่เขาเลือกที่จะวาง เขาเล่าว่า ถ้าเรายังโกรธลูก โกรธญาติ เราก็ทุกข์เอง เขาอาจไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำ เราจึงเลือกให้อภัย เลือกวาง ผลก็คือ เขามีชีวิตบั้นปลายที่สงบ แม้จะอยู่ลำพัง แต่ใจกลับไม่เดียวดาย ท่านทั้งหลาย การรู้จักพอและการปล่อยวาง ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือทอดทิ้ง แต่หมายถึงการเลือกให้ใจเราไม่แบกเกินกำลัง เราแบกมาทั้งชีวิตแล้ว แบกบ้าน แบกหนี้ แบกงาน แบกความคาดหวัง ถึงบั้นปลายชีวิตควรจะได้วางลงบ้าง เพื่อให้ใจได้เบาสบาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่วางได้ย่อมถึงสุขอันยิ่งใหญ่ เพราะการวางทำให้ใจเป็นอิสระ เหมือนวางหินหนักที่แบกไว้บนบ่า เมื่อวางลงแล้ว ร่างกายจะเบา ใจก็จะโปร่ง ทุกลมหายใจจะกลายเป็นความสุข ไม่ว่าจะมีเงินมากหรือน้อย ดังนั้นท่านทั้งหลาย จงหัดถามใจตัวเองว่า สิ่งที่เราหวงแหนอยู่นั้น เราหวงเพราะอะไร หวงเพราะกลัวใครเอาไป หรือหวงเพราะใจไม่ยอมปล่อย ถ้าเราวางได้ เราจะพบว่าความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราครอบครอง แต่อยู่ที่การไม่ต้องครอบครองสิ่งใดเลย เพราะในบั้นปลายชีวิต สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่บ้านใหญ่ ไม่ใช่เงินมากมาย แต่คือใจที่สงบและความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเรารู้จักพอและรู้จักวาง เราก็จะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขอย่างแท้จริง ท่านทั้งหลาย เมื่อเราได้เดินทางผ่านเรื่องราวทั้ง 4 ตอนที่ผ่านมา เราคงเริ่มเห็นชัดแล้วว่า ความสุขแท้จริงในวัยชราไม่ได้อยู่ที่เงินทอง หากแต่แฝงอยู่ในสิ่งที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม นั่นคือ ใจที่รู้จักพอ ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น สุขภาพที่แข็งแรงพอให้ดำรงชีวิตได้ และการปล่อยวางที่จะทำให้ใจเบาสบาย เรามักเข้าใจผิดว่า หากมีเงินมากๆ จะทำให้ทุกข์น้อยลง แต่ในความจริง หลายครั้งเงินกลับเป็นตัวก่อทุกข์เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ บางคนมีมากแต่กังวลมาก บางคนมียศถาบรรดาศักดิ์แต่กลับเต็มไปด้วยความเหงา บางคนมีทรัพย์สินล้นฟ้า แต่สุขภาพทรุดโทรม นอนติดเตียงโดยไม่อาจใช้ชีวิตได้ตามใจ สิ่งเหล่านี้สะท้อนชัดว่า เงินนั้นช่วยได้เพียงภายนอก แต่ความสุขแท้จริงต้องมาจากข้างใน ดังนั้น การรู้จักใช้เงินอย่างพอดี รู้จักสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ดูแลกายใจให้แข็งแรง และปล่อยวางสิ่งที่เกินจำเป็น นั่นแหละคือทรัพย์แท้จริงของชีวิต พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมไว้ว่า ทรัพย์แท้จริงของมนุษย์ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่เงินตรา แต่คือศรัทธา ศีล หิริ โอตัปปะ และปัญญา เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ แม้ไม่มีเงินทองมากมาย ก็ยังอยู่ได้อย่างไม่ทุกข์ แต่หากเราขาดสิ่งเหล่านี้ ต่อให้ร่ำรวยเพียงใด ใจก็ยังวุ่นวาย เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอเล่าเรื่องราวของพระอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อุบาสกผู้ยิ่งใหญ่ในครั้งพุทธกาล พระอนาถบิณฑิกะเดิมชื่อสุทัตตะ เป็นคหบดีผู้มั่งคั่งแห่งกรุงสาวัตถี มีทรัพย์สมบัติมากมาย จนผู้คนเรียกว่า เศรษฐีผู้เลี้ยงดูคนอนาถา เพราะเขามีเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก วันหนึ่ง เมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเพียงเล็กน้อย เขาก็เกิดศรัทธาแรงกล้าในพระรัตนตรัย จนถึงขั้นทุ่มเททรัพย์มหาศาล เพื่อสร้างวัดเชตวันถวายแด่พระพุทธเจ้า เรื่องเล่าว่า ตอนที่ท่านต้องการซื้อสวนของเจ้าเชตเพื่อตั้งวัด เจ้าเชตไม่อยากขาย จึงพูดเย้าๆว่า ถ้าเจ้าจะซื้อจริง จงเอาทองคำมาปูให้เต็มพื้นที่สวนก่อน คิดว่าคงไม่มีใครทำได้ แต่พระอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกลับยอมทำจริงๆ ให้คนขนทองคำมาปูเต็มพื้นที่สวน จนเจ้าเชตต้องยอมขาย ที่ดินผืนนั้นจึงกลายเป็นวัดเชตวันอันเลื่องชื่อ ท่านเศรษฐีใช้ทรัพย์อย่างมีคุณค่า ไม่ใช่เพื่อความฟุ้งเฟ้อ แต่เพื่อทำบุญกุศลและช่วยเหลือผู้คน และเพราะจิตใจที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงยกย่องท่านเป็นอุบาสกผู้เลิศในด้านการให้ทาน อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ วันหนึ่ง พระอนาถบิณฑิกะก็เผชิญความล้มเหลวทางธุรกิจ ทรัพย์สินที่สะสมมามากมาย ค่อยๆร่อยหรอจนเกือบหมด แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือ แม้ทรัพย์ภายนอกจะหมดไป แต่ใจของท่านยังคงเปี่ยมด้วยศรัทธาและความสงบ ไม่ทุกข์ร้อน ไม่โทษโชคชะตา ไม่โทษใคร เพราะท่านรู้ว่า ทรัพย์ภายนอกย่อมเสื่อมไปตามกาล แต่ทรัพย์ภายในคือศรัทธาและบุญกุศลนั้นไม่มีใครพรากไปได้ เรื่องของพระอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสอนเราว่า แม้จะมีเงินมากเพียงใด สุดท้ายก็ไม่มั่นคงถาวร แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปจนวาระสุดท้าย คือใจที่สงบ ความดีที่ทำไว้ และความพอใจในสิ่งที่มี ท่านทั้งหลาย เมื่อฟังเรื่องนี้แล้ว จงถามตนเองว่า เราจะเลือกฝากความสุขไว้ที่เงินทอง หรือจะเลือกฝากความสุขไว้ที่ใจ หากฝากไว้ที่เงิน วันหนึ่ง เมื่อเงินหาย ใจก็หายด้วย แต่ถ้าเราฝากไว้ที่ใจ แม้ไม่มีเงินมาก ใจก็ยังคงสงบเย็น ดังนั้น ขอสรุปอีกครั้งว่า ความสุขแท้จริงในวัยชรา ไม่ใช่เงินทอง แต่คือการรู้จักพอ การรักษาความสัมพันธ์ การดูแลสุขภาพ และการปล่อยวาง เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ เราจะพบว่าแต่ละวันของชีวิตมีคุณค่ามากกว่าตัวเลขในสมุดบัญชี วันนี้ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกัน ข้าพเจ้าอยากฝากถ้อยคำหนึ่งไว้กลางใจทุกท่านว่า ทุกเรื่องราวคือธรรมะ หากเราเปิดใจฟังด้วยหัวใจที่สงบ ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ทุกวันของท่านเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายในใจ สวัสดีครับ